โอเคต่อค่ะ ทำความสะอาดแปรงแล้ว และเช็ดหน้าออกแล้วนะคะ ตอนนี้เคลียร์หน้าเรียบร้อย พร้อมที่จะใส่สีอื่นค่ะ เบอร์3และ4นะคะ 3จะใช้ข้างนี้ 4จะใช้ข้างนี้นะคะ เดี๋ยวเบอร์3ขอใช้แปรงตัวนี้ เบอร์3คือสี Salmon ค่ะ จุ่มแปรงแล้วก็เคาะนะคะ น้องมีความฝุ่นค่ะ ฝุ่นฟุ้งมาก นี่จิ้มไปเยอะเหมือนกันนะ อันนี้สี Salmon ค่ะ เบอร์3นะ โอเค ทีนี้เราจะใช้เบอร์4ค่ะ แก้มอีกข้างหนึ่งนะ เบอร์4นี่คือสี Coral นะคะ สีไข่ดีเนาะ น้องมีความฝุ่นเยอะมากนะคะ โอ้สี Coral สมคำล่ำลือค่ะ มันนัวค่ะ นี่ออกส้ม Coral จะนัวกว่านะคะ โอเค